มันเจาะหลายรูแล้วนะทำไมเลือดไม่ออก
อีก
ไม่อยากเจ็บอ่ะ
เลือดยัง
เจาะหลายรูแล้วนะทำไมเลือดไม่ออก
แสดงว่ามันยังลึกไม่พอค่ะคนไข้ คนไข้ใจเย็นๆเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวจะเจาะให้เอาไหม
ไม่อยาก
ไม่ได้ค่ะต้องเจาะค่ะ
เปลี่ยนนิ้ว ตรงนี้เจาะไปหลายรูแล้ว
อ่ะคนไข้ต้องแยงเข้าไปลึกกว่านี้นะคนไข้นะท่องนะโมพุทโธสายะได้ไม่ใช่อ่ะคนไข้หายใจลึกหนึ่งสองสามแล้วจ้วง
มันจีแล้วอ่ะ
อีกนิดนึงเข้าไปอีกนิดนึง
มันจีแล้วอ่ะ
โอ๊ยอ่ะมีไหมยัง
ที่สุดเลือดมาแล้ว รอบเจาะไปรอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วนี่มันขึ้นแล้ว
ขึ้นมาเออเลย
มันเป็นอะไร
จะร้องไห้ เอางี้มันไม่ได้เป็นอะไร จิ้มไม่เข้าค่ะ กั้นใจอีกนิดนึง มันไม่ถึงเนื้ออ่ะ มันยังไม่ทะลุเลยอ่ะ อีกนิดนึงหนึ่งสองสาม
ฮึบอ่ะ
เออ อีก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 
เป็นไง อ่ะ ปล่อยให้เลือดมาตรงนี้ มันจี๊ดมากแล้วนะเอาไหม
เออ เค้นมันออกมา เออ
81
ปกตินะ
จิ้มยันนิ้ว <laughs> พูดหมดแล้ว ไม่ต่ำกว่าแปดรูอะวันเนี้ย